ไม่อายทำกิน โกโกสินทร์เก็บพืชผักผลไม้จากสวน นั่งขายแบกกะดินที่ตลาด โซเชียลสงสัยขายจริงหรือคอนเทนต์ ก็เรียกได้ว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะทำเอาเหล่าดาราคนดังในวงการบันเทิงเนี่ยหันไปค้าขายหรือทำอาชีพเสริมมากขึ้น ล่าสุดเนี่ยทำเอาฮือฮาไปทั่วโซเชียลเลยจริงๆนะคะ หลังจากที่ดาราหนุ่มมากฝีมือชื่อดังอย่างโกโกสินทร์ราชกรมที่มีผลงานมากมายแล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานนะคะ เกือบ ยี่สิบ ปี ที่ไม่ว่าจะรับบทละครไหนก็ไม่หวั่นนะคะ เขาสามารถเข้าถึงตัวละครเลยทำให้แฟนๆเนี่ยอินตามและชื่นชอบทุกผลงานที่เขาได้รับเลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นอีกดาราอีกคนนะคะที่เราเนี่ยก็ยังเห็นผลงานของเขามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าใครติดตามหนุ่มคนนี้นะคะ ก็จะรู้ว่าเขามีไลฟ์สไตล์ที่ชิลๆเรียบง่าย ตั้งใจขยันทำงาน ซึ่งใครที่ได้เห็นนะคะ ก็ประทับใจในตัวเขาทั้งนั้น ล่าสุดหนุ่มโกสินทร์เนี่ยก็ทำเอาแฟนๆอึ้งกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หนุ่มโกสินทร์นะคะ ได้โพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นรูปของตัวเองนะคะ ที่ปูถุงกระสอบ พร้อมกับนำผักผลไม้นะคะ มาขายข้างทางแบบชิลๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นด้วยว่าผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวนตะไคร้ใบมะกรูดขนุนทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวนะคะ แล้วก็ชื่นชมกันเป็นแถวโดยมีคอมเมนต์นะคะอาทิเช่นพ่อค้าหล่อเกินไปไม่เลือกงานไม่ยากจนครับทำทุกอย่างในชีวิตไม่ให้ว่างเลย มีความสุขจะตาย พอพิกัดพ่อค้าคนหล่อหน่อยค่ะจะไปเหมาผักผลไม้ นอกจากนี้นะคะ หลายคนเนี่ยก็ยังสังเกตว่าขายจริงหรือแค่ถ่ายละครเท่านั้น และจากโพสต์ดังกล่าวนะคะ ก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้น พร้อมกับมีคนตั้งคำถามว่าเป็นการขายจริงหรือแค่คอนเทนต์หรือไม่ งานนี้นะคะ เพื่อนนักแสดงอย่างหนูเล็กก่อนบ่ายเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ว่าละครเรื่องอะไรคะ ซึ่งทางหนุ่มโกสินทร์เองก็ได้มีการตอบคอมเมนต์ว่านางขายจริงๆ และถ้าหากใครได้ติดตามหนุ่มโกสินทร์อยู่แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขานั้นชอบใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเสมอ ซึ่งหากไปส่องไลฟ์สไตล์ของหนุ่มโกสินทร์ก็จะเห็นได้ว่าเขามักจะเดินหาของป่านางทำป่นปูนาใช้ชีวิตบ้านๆอีกด้วย งานนี้เราก็จะพาไปเปิดไลฟ์สไตล์ชีวิตของหนุ่มโกสินทร์นะคะ ที่ใช้ชีวิตแบบบ้านๆจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ